Anjeun upeto.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม MJTV X2 นะครับ วันนี้เราก็จะได้มาเล่น Minecraft EP 5 กันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เอ้ยผมก็สัญญาแล้วนะว่าผมจะไปหาแกะ แกะ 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 พวกสัตว์ สัตว์ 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 โอเค ไปหากันเลย ไม่มีรอ โอ้โห เอามาหาเรื่องอะไรไอ้เนี่ยมันปรับไม่ได้นะ เนี่ย ไม่ใช่ของจริง ไปแกน ยาฮู เราก็ไปหา อุ้ย ผมว่าจะขยายอยู่นะ มันแคบเกินไป ปรับ ปรับ นี่อยู่ไหนวะ จะคราฟอะไร ไอ้ที่นั่นอยู่ไหน เออ จึ๊บ เตไม่มีเลยในตอง มีแต่หำลึงเกือ หรือน้องคือตาคนดูช่วยพี่ออกค่าลึงเกือ อยู่กับพี่ลำใบเนาะ หรือว่าน้องจะช่วย โอ้ แมงมุม ทุกคนผมเจอแมงมุย แมงมุย หวัดดีแมงมุย แมงมุย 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 แล้วหวัดดีแกะ แกะมันกินอะไรวะ ไม่อะ แกะมันกินข้าว โอ้โห เสียดาย เอาไม่ดีกว่าท่านผู้ชม เราค่อยหาแกะ เราค่อยหาพวกสัตว์ไว้ทีหลัง วันนี้เราก็จะมาลงเหมือง เหมืองนะ ทำไมตื่นเต้นทำไมเหมือง ก็เหมืองไง ทำไม ก็เหมืองไง ก็เหมืองไง ควาย หยอกหยอกหยอก เหมือง เหมือง เราก็จะลงเหมืองกัน โอ้ย บักหมาสิแม่มึง เออ อาหารไปให้เยอะๆ เดี๋ยวแตก เฮ้ย เสร็จกูแน่ไอ้ควาย บล็อก เอาบล็อกไว้นั่น อึบ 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 เดี๋ยวก็จะขับไป โอ้ ลำบาก ลำบากเลยกัน ลำบากชิบหายเลยนะ ไปเราก็จะไปลงเหมืองกันนะไอ้น้อง เอาแม่งเก่งยามาห้ากัน งั้นตัดไปตอนเผาอาหารเสร็จละกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็เผาเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะทำทางปะลงเลยครับ ไป เอ้ย แม่มึงเอ้ย ลืมคราฟไอ้นี่ลงมา ไอ้สัตว์ คราฟไฟด้วย ขอใช้เวลาขุดหน่อยนะ เราก็จะตัดไปตอนขุดเสร็จเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราขุดได้สักพักครับ ตอนนี้เราก็ได้ขุดได้สักพักเราก็เจอเหล็กนะ เนี่ยมันปรับใหม่ เหล็กนะเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ทำไมไม่เอาเหล็กเดิมวะ โอ้ ไม่ชอบเลยเหล็กแบบนี้ ไม่ชอบเลยทุกคน ผมไม่ชอบเหล็กแบบนี้เลยท่านผู้ชม อยากรู้ว่าเพชรมันจะเป็นยังไงวะเพชร อยากรู้ <laughs> งั้นตัดไป โอเค เฮ้ย ทำไมฉันมันต้องมาขุดอะไรกันขนาดนี้ เฮ้ย ทุกคนครับ เจอถ้ำแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็จะทำกัน ว้าว อุ้ย อะไรวะน่ะ อะไรน่ะ อุ้ย อะไรอะครับ อะไรน่ะครับทุกคน มันคืออะไร ผมงง ผมงงมันคืออะไร เจอเหล็กอะ ตอนนี้ผมเจอถ้ำแล้วนะ ผมจะขุดทางลงไป ไป ลงไป ลงไป เพชรเหรอ ท่านผู้ชม น่าจะใช่เพชรนะ เพชรแน่ๆ เพชรแน่ๆ ท่านผู้ชม เพชรแน่ๆ โอ้ ใช่เพชรวะน่ะ เว้ย เอ้ย โลเพื่อน ไม่เพื่อน ไม่ คืออะไร โอ้บะ โอ้โห แม่งนึกว่าอะไรมัน โอ้โห ผมทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย กูดีครับ รออะไร อ้าว กูจะเตะ โอ้ โอ้ อะไรครับนั่น อะไรครับนั่น โอ้ เกือบแตก ทำทางลงก่อน ว้าว สุดอนาถ อุ๊ย EP 6 เนี่ย ผมทำวันนี้แหละ ผมทำ EP 5 แล้ว EP 6 วันนี้แหละ เออ ทำวันนี้แหละ EP 5 กับแล้ว EP 6 เนี่ย ทำแม่งเลยวันนี้ ดี สนใจ ทำแม่งเลยนะทุกคน ผมทำ EP นี้แหละ อึบ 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 ได้ละ ได้แล้วครับ ว้าว ผมหมั่นไส้ไอ้นั่นว่ะ มึงทำอะไรกูไว้เพื่อน ทำอะไรกูไว้ ไอ้สลาม โอ้โห ที่ถ้าขึ้นได้นะ ตกลงมาแน่ แตกมึง งง ไส้มึง ไอ้สลามนอก เออ สลามเหี้ย โอเค EP 6 ผมก็จะไม่ขอกราบสวัสดีนะ เออ EP 6 ผมจะไม่ทำแบบนี้ เพราะมันจะต่อ EP 5 ไปเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เกือบแตก โอ้ย หน้าหี เกือบแตกเลยกู ผมนึกว่าเพชร อันนี้ผมเจอดำจริง อันนี้อะไร มันคืออะไร ว้าว โอ้โห โอ้โห มาดิ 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 สัตว์มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ มึงสู้กูได้เหรอ มาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ เฮ้อ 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 คิดว่าเป็นตัว ตัวดำโนหนึ่งเว้ย เฮ้ย เอ๊ะ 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 ผมจะทำ ถ้ามันจบเลยอะ แสดงว่าเดี๋ยว EP 6 มันก็จะตามมานะ ผมจะทำต่อเลย EP 6 ผมจะไม่ขอกราบสวัสดีนะ EP 7 นู่นผมค่อยทำกราบสวัสดีอะ ปึ๊บ มาดิ มึงมาดิ ใครมา มา ไม่กลัว ตามอีก เฮ้ย มันไม่มีอะไรให้เลยอะ เออ คือสนิม โอ้โห ก็ยิงกันเลย ยิงกัน ยิงกันเลยเพื่อน ยิงกันเลย เออ เออ ดีมาก ขอบใจ ขอบใจน้อง ขอบใจ ไอ้เหี้ย ขอบใจนะ โอ้โห ซอมบี้ มึงมาทำไมอะ ซอมบี้ ว้าย มาดิ มึงมาดิ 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 เอ้ย ทางกลับกูอยู่ไหนอะทีนี้นี่ กูเอ๋อแล้วเนี่ย ทางกลับกูหาย โอ้ ทางอยู่ไหนอันนี้รุ่น โอเค ไปเลย